คณิตหนึ่ง A-Level ปี หกหก ข้อที่ แปด นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะ ข้อ แปด นะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ A เนี่ยเป็นเซตที่มีสมาชิกเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เซต B เนี่ยต้องเป็นสับเซตของ A แล้ว B ไม่เป็นเซตว่าง แล้วก็ สอง ไม่อยู่ใน B นะครับ และ F เป็นฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B อ่ะ เอาตรงนี้ก่อนไหมเอาตรงนี้ก่อนไหม A ไปทั่วถึง B แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ A ไปทั่วถึง B แปลว่าใช้ B หมด นะครับ B เนี่ยต้องจับคู่จน B หมดทุกตัว นะฮะเขาถึงเรียกว่าทั่วถึงไงทั่วถึง B โดยที่ f ลบหนึ่งนะครับ เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ f หนึ่ง เท่ากับลบหนึ่ง พิจารณากขคค่อยว่ากันนะครับ มาดูเงื่อนไขที่โจทย์ตั้งไว้ให้ตั้งแต่แรกก่อน คือ A เนี่ยมีสมาชิก สี่ ตัวนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ A ปัญหาอยู่ที่ B นะครับ เซต B เซต B เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่ามันเป็นสับเซตของ A อ่า ไอ้คำว่าเป็นสับเซตของ A มันก็แปลว่ามันจะต้องมีบางส่วนของ A เข้ามาอยู่ในนี้ ใช่ไหม อาจจะบางส่วนหรืออาจจะทั้งหมด แต่ที่แน่ๆคือไม่มีสองอยู่ใน B ใช่ไหมครับ ไม่มีสองอยู่ใน B เพราะฉะนั้น B เนี่ย มีสมาชิกสูงสุดได้แค่ สาม ตัว นะฮะ ตอนนี้ที่เรารู้นะ ที่เรารู้นะ อาจจะมีสมาชิก สอง ตัวก็ได้ หนึ่ง ตัวก็ได้ สาม ตัวก็ได้ นะครับ แต่ B ห้ามเป็นเซตว่างเห็นปะ B ต้องมีสมาชิกแน่ๆ ถูกไหม ก็แกะตามเงื่อนไขตรงนี้ก่อน นะครับ เพื่อจะวิเคราะห์ว่าเซต B เราเป็นได้กี่แบบ ทีนี้ มันก็เลยมีอยู่ สอง กรณี นะครับ สอง กรณีก็คือ B เนี่ยมีสมาชิก แบบมีศูนย์ กับสมาชิกแบบไม่มีศูนย์ อ่า มาดูกันนะ มาดูกันนะ กรณีที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นไปได้ A เนี่ย นะฮะ A ดูนี้นะ อันนี้เซต A นะ เซต A ต้องมีครบ สี่ ตัวอยู่แล้ว ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็เซต B อะนะครับ อ่า ตอนแรกอะสมมุติว่า B เนี่ยนะฮะ มีแค่ลบหนึ่งกับหนึ่ง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นรู้ไหม มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ มันมีเงื่อนไขเพิ่มเติม ก็คือเขาบอกว่างี้ f ลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง แปลว่าอะไร อ่า ไอ้เจ้าฟังก์ชันที่มันเชื่อม a กับ b เนี่ย แล้วเขาบอกว่าตอนที่ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นหนึ่งครับ ถูกปะ อ่า เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยถ้า x เป็นลบหนึ่งเนี่ย ก็คือใน a เนี่ยลบหนึ่ง จะต้องคู่กับหนึ่ง นะ ไอ้เจ้า f ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งแปลว่าอย่างนี้แปลว่าลบหนึ่งใน A ไปจับคู่กับหนึ่งใน B นะครับ อันนี้เหตุผลที่หนึ่งที่ B มันจะต้องมีเลขหนึ่งอยู่ กับ อีกเงื่อนไขหนึ่งเขาบอกว่า ถ้า x เป็นหนึ่งนี่ถ้า x เป็นหนึ่ง y จะต้องเป็นลบหนึ่งอีก งั้นถ้า x เป็นหนึ่งเนี่ย y มันก็จะต้องคู่กับลบหนึ่งแสดงว่า b เนี่ยต้องมีหนึ่งกับลบหนึ่งแน่ๆถูกไหมฮะแต่จะมีศูนย์หรือเปล่า <laughs> อันนี้เขาไม่ได้บอกไว้ อ่ะสมมุติกรณีที่หนึ่งครูก๊อบให้มีศูนย์ด้วย กับกรณีที่สอง นะฮะกรณีที่สองถ้าเกิด b มันไม่มีศูนย์มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะเขาก็ไม่ได้ให้เงื่อนไขอะไรมากกว่านี้นะครับ b อาจจะมีแค่ลบหนึ่งกับหนึ่งก็ได้ แต่ a ยังคงมีลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองเหมือนเดิม ใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ไปคู่อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ไปคู่อันนี้ ใช่ไหมฮะที่เหลือเรายังไม่รู้ว่ามันมันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็จากเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาเนี่ยเราก็แกะออกมาได้แบบสองกรณีแบบนี้รูปที่หนึ่งกับรูปที่สองก็คือแบบไม่มีศูนย์กับแบบมีศูนย์ นะครับ นี่คือความเป็นไปได้ตามที่โจทย์บอกทีนี้ ทีนี้ ถ้าเป็นแบบที่สอง ถ้าเป็นแบบที่สอง ใช้ b หมดหรือยัง อ่าถ้าเป็นแบบที่สองใช้ b หมดแล้ว ใช้ b หมดแล้วก็แสดงว่าแบบนี้เรียกว่าทั่วถึง b แล้วอันนี้สมบูรณ์แล้วมันได้แค่นี้ แต่ กรณีที่หนึ่งเนี่ยเรายังใช้ b ไม่หมดนะ ซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้พูด ความเป็นไปได้คืออะไรรู้ไหม ศูนย์ใน A อาจจะคู่กับศูนย์ใน B ใช่ไหม ศูนย์ใน A อาจจะไปคู่กับหนึ่งใน B ศูนย์ใน A อาจจะไปคู่กับลบหนึ่งใน B เป็นไปได้หมดอะ ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้ใช้ B ครบทุกตัวนะ B ต้องใช้ให้หมดนะ ใช่ไหมครับสิ่งที่โจทย์เขาว่าไว้อย่างนั้น อ่ะเราติดไว้ประมาณนี้เลยติดไว้ประมาณนี้เลยมาดู คำถามกขคกัน เริ่มจากข้อกอไก่นะครับน้องๆ เขาบอกว่า ถ้า เอฟ สองอ่ะ นะฮะ ก็คือถ้า x เป็นสองอ่ะ แล้วก็ y เนี่ยจะต้องมากกว่าศูนย์ นะก็คือใน b อ่ะ ใน b ต้องมากกว่าศูนย์ แสดงว่า ถ้า x เป็นสองแล้ว y หรือ b เนี่ยต้องมากกว่าศูนย์เนี่ยมันก็มีตัวเดียวให้เลือกคือมันจะต้องเป็นหนึ่งถูกปะ อ่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้า เอฟ สอง มากกว่าศูนย์แล้ว เอฟ สอง ต้องมีค่าเป็นหนึ่งเลย ทางเดียวที่ต้องมี นะครับ ทั้งสองกรณีอ่ะนะครับ คือมันจับคู่ได้แค่วิธีนี้เท่านั้น ฉะนั้นกอไก่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีหนึ่งหรือสองก็ถูก ถูกทุกข้อ ถูกทุกกรณี แสดงว่ากอไก่เนี่ยยังไงก็ถูกนะ กอไก่ยังไงก็ถูก ช้อยสองตัดทิ้ง ช้อยสามตัดทิ้ง <laughs> เออ ตัดทิ้งไปสองอันละนะครับ เพราะว่ากอไก่มันถูกเนาะ เนี่ย ข้อไหนมีกอไก่อะก็ให้ถูกไว้ก่อน ต่อมานะ ข้อขอไข่นะครับ เขาถามว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่หรือเปล่า ฟังก์ชันเพิ่มมันแปลว่าอะไรรู้ไหม ฟังก์ชันเพิ่มมันแปลว่า อ่า ครูก๊อบโน้ตตรงนี้ละกันนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มนะ บางคนอาจจะลืมไปแล้ว เรียนแล้วอ่ะมันก็ลืมได้ ฟังก์ชันเพิ่มหมายความว่าถ้า x เพิ่ม แล้ว y เพิ่ม นะฮะ ถ้า x มีค่าเพิ่มขึ้นแล้ว y เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ถ้า x ลดลงแล้ว y จะต้องลดลง คือมันจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะ x เพิ่ม y เพิ่ม x ลด y ลด นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันลด นะฮะ เป็นฟังก์ชันลดเนี่ย ก็คือ x มันเพิ่มขึ้นแต่ y ลดลงครับ ก็คือ x กับ y มันจะสวนทางกันนะฮะ นี่คือนิยามของฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด ถ้า x ลดลงแล้ว y จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือความหมายของฟังก์ชันเพิ่มลด แต่ว่าในข้อนี้เนี่ย ถ้าเรามาสังเกตเนี่ย x นะฮะ x นะ เวลา x มันเพิ่มเนี่ย จากลบหนึ่งไปหาหนึ่งอ่ะ ดูแค่นี้ ดูแค่สองตัวนี้ เห็นไหมว่าตัว y เนี่ยมันลดลง นะฮะ จากหนึ่งมาเป็นลบหนึ่งเห็นปะ ใช่ไหม อันนี้เพิ่มเนี่ย อันนี้ x เพิ่ม แต่ว่า y มันลด แล้วมันก็ไม่ได้ลดไปซะทุกครั้งด้วย ไม่แน่นะ ศูนย์อาจจะไปพ่วงกับศูนย์ ถ้าศูนย์จับกับศูนย์เนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่า x เพิ่ม y เพิ่ม เห็นปะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเพิ่มลดอะไรอย่างนั้น หรือศูนย์ไปจับกับลบหนึ่งก็ได้ ก็ไม่แน่อะนะครับ อันนั้นครูก็ไม่ได้ไปเจาะจงตรงนั้นนะ แต่แค่ให้เห็นว่า เออ มันไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นในกรณีที่หนึ่งเนี่ย ตีตกได้เลยว่าไม่ใช่ฟังก์ชันเพิ่มแน่ๆ นะครับ ถ้ามันผิดหรือขัดแย้งในกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองก็ไม่ต้องวิเคราะห์หรอก มันก็ถือว่าเป็นเท็จไปเลย ดังนั้นใน ข้อขอไข่เนี่ยนะครับ บอกว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่มเนี่ย ผิดนะ นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย x เพิ่มแล้ว y ลด โอเคไหมฮะ ประมาณนี้นะ อืม อ่ะ ต่อมานะครับ แต่ครูก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นฟังก์ชันลดนะ ไม่แน่ไม่แน่ เราต้องไปเจาะรายละเอียดให้ชัดๆ อีกทีหนึ่ง ในข้อคอควายนะครับ เดี๋ยวครูก็ไปตัดก่อนนะ มีข้อขอไข่คือผิด ใช่ไหม ข้อขอไข่ผิดก็แสดงว่าข้อสี่เนี่ยตัดทิ้ง เออก็จะเหลือแค่ข้อหนึ่งกับข้อห้า ในข้อคอควายเขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชันผกผัน ใช่หรือไม่ คำว่าฟังก์ชันผกผันนะครับ เดี๋ยวครูก๊อบโน้ตให้อีกทีหนึ่งนะฮะ คือ f เนี่ยนะครูก๊อบบอกวิธีการดูง่ายๆว่า f เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันผกผัน ผกผันหรือ inverse อันเดียวกันนะนะ f จะมีฟังก์ชันผกผันก็ต่อเมื่อจำนะ อันนี้มันเป็นหลักการพื้นฐานเลยนะ f เนี่ยต้องเป็นต้องเป็น one to one function one to one รู้จักไหม ต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ คือถ้าเราดูแบบยังไม่พลิกอ่ะยังไม่กลับ inverse อ่ะนะครับ เรารู้ได้ทันทีว่ามันมีผกผันหรือไม่มี โดยการพิจารณาก่อนที่จะพลิกนะฮะ ให้ดู f ธรรมดาว่าเป็น one to one ไหม ถ้ามันเป็น one to one มันจะมีผกผันโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ามันไม่เป็น one to one มันจะถือว่าไม่มีผกผัน ดังนั้นแทนที่เราจะหาผกผัน เรามาดูแค่ว่ามันเป็น one to one ไหมนะฮะ เรามาดูซิอ่ะอย่างกรณีที่หนึ่งเนี่ยนะครับ กรณีที่หนึ่งเห็นปุ๊บ ก็รู้เลยว่าไม่เป็น one to one นะฮะ เพราะว่าเลขหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะฮะ เลขหนึ่งตัวหลังเนี่ย มันจับคู่กับข้างหน้าตั้งสองตัวเนี่ยเห็นปะเห็นไหมคือ one to one เนี่ย หน้าหนึ่งตัวจับหลังหนึ่งตัว หลังหนึ่งตัวจับหน้าหนึ่งตัวใช่ปะแต่อันเนี้ยหลังหนึ่งตัวจับหน้าสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่เป็น one to one แน่ๆนะฮะ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยนะ มันไม่เป็น one to one ก็แปลว่ามันไม่มีผกผันเนาะ ยิ่งตัวนี้ก็ยิ่งแล้วเลยนะฮะ กรณีที่สองนี่ยิ่งแล้วเลยก็คือมันไม่มีผกผันแน่ๆ เพราะมันไม่เป็น one to one เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยไม่เป็น one to one function ทำให้ไม่มีตัวผกผัน แล้วก็ครูก๊อบก็ขอตีความตรงนี้ต่ออีกนิดนึงว่าศูนย์เนี่ยมันอาจจะคู่กับศูนย์เพราะว่ามันบังคับว่าต้องใช้ b ให้หมดนึกออกปะแล้วลบหนึ่งกับสองมันไปคู่กับหนึ่งแล้วอะเพราะฉะนั้นศูนย์ตัวหลังเนี่ยศูนย์ใน b เนี่ยมันไม่มีใครคู่ด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องให้ตัวหน้าเนี่ยศูนย์ไปคู่กับศูนย์โอเคไหมตัวหน้าหนึ่งตัวจับหลังสองตัวไม่ได้เนาะ ฟังอีกทีนะ ตัวหน้าหนึ่งตัวเนี่ยจับหลังสองตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวมันไม่เป็นฟังก์ชัน นะครับ และตัวหลังหนึ่งตัวไปจับหน้าสองตัว ทำให้มันไม่เป็น one to one นะครับ มันเป็นฟังก์ชันแต่มันไม่เป็น one to one ดังนั้นไม่ว่าจากกรณีไหนก็ตามนะครับ ในข้อคอควายเนี่ยถามว่ามีผกผันไหม ตอบได้เลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มีผกผันแน่นอน เพราะว่ามันไม่เป็น one to one ดังนั้นกถูกขอคอผิด คำตอบคือข้อที่หนึ่งนะครับกถูกข้อเดียว อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของฟังก์ชัน แต่ว่า ไม่ได้เน้น domain range ไม่ได้เน้นการหาตัวผกผัน แต่เน้นนิยามหมดเลยครับ นิยามพื้นฐานแล้วก็ให้เราอะตีความจากเงื่อนไขให้เป็น เขียนฟังก์ชันแบบคร่าวๆให้ได้ มันไม่ต้องเป๊ะแต่ว่า เราต้องรู้ว่าอะไรที่บังคับ นะครับ ก็ลองฝึกเขียนลองฝึกคิด อาจจะ มีหลักการหลายข้อที่ต้องรู้ที่ต้องใช้ นะก็ครูก๊อบก็อธิบายไปแล้ว ซึ่งซึ่งหลักการบางข้อเนี่ยเอาจริงๆนะ อย่างไอ้เจ้า ผกผันเนี่ยนะฮะการมีฟังก์ชันผกผันมันจะเป็นได้เมื่อมันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเป็นหลักการเก่าแก่ รู้สึกว่าหนังสือก็จะหายไปพักหนึ่งนะฮะ มันไม่ได้เขียนไว้ในหนังสือเรื่องเรื่องของการ มีตัวผกผัน นะฮะว่าเงื่อนไขคือจะต้องเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้หาดูยาก แต่ว่าหลักการเก่าแก่ตรงนี้มันมีมานานแล้ว มันไม่ใช่เพิ่งมาตั้งทฤษฎีใหม่แล้วมาออกสอบนะครับ ก็ขอให้ศึกษาให้ลึกและกว้าง ในเรื่องเก่าๆที่เคยมีมามันยังถูกต้องอยู่นะฮะลองค่อยๆดู ส่วนเรื่องฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเนี่ยก็มีอธิบายกันมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ก็ค่อยๆดู โอเคนะ สงสัยตรงไหนยังไงก็สอบถามครูก๊อบได้นะครับ บางคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมศูนย์ไม่คู่อันนั้นไม่คู่อันนี้ยังไง ลองถามลองพิจารณาดูก่อน ตีความด้วยหลักการเหตุและผล แล้วก็สงสัยตรงไหนก็ถามเข้ามาได้นะครับ เป็นความรู้เพิ่มเติมนะยินดีนะครับ โอเคนะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ฝากสนับสนุนช่องตามช่องทางใต้วิดีโอนี้ด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันสำหรับข้อนี้ข้อที่แปดนะครับ จบแล้วครับ